สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ท่านผู้ชมทั้งหลาย
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องที่เข้ามาชมพากินพาแอ่วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พากินพาแอ่วสิตำบักแตงเนาะค่ะเนาะ นึ่งข้าวเหนียว พ่อใหญ่อ้วนนึ่งข้าวเหนียว สงสัยสิมีทอดปลาเค็มนำ
<laughs>
สุกแล้วบ่อ้ายข้าวเหนียว
สุกแล้ว
สุกแล้วก็ไหนดูสิ นึ่งข้าวเหนียวเท่แล้วว่าอ้าย นึ่งใส่กระทะ ข้าวเหนียวร้อนๆ พี่น้อง ข้าวเหนียวใหม่มาจากอุบล เพื่อนพ่อใหญ่อ้วนเพิ่นเอามาฝากเนาะค่ะเนาะ สิกินกับทอดปลา ปลาแห้ง ปลาเค็ม
ตำบักแตงโตย
ตำบักแตงก่อนว่าอ้ายบ่ แล้วค่อยทอดเนาะ ให้กระทะมันเย็น ป๊าด เป็นตาแซ่บแต่ข้าวฮ้อนๆ โรยเกลือเนาะ นึ่งน้อยหนึ่งพี่น้อง นึ่งส่ำนี้ก็กินบ่หมดดอกค่ะ ห่อไปกินหม่องเฮ็ดงานนำ อ้อ เนี่ย มา กล่องข้าวน้อยค่ะ พ่อใหญ่อ้วน
ฮ้อน
ปิดเลยค่ะ อู้ ว่าสินึ่งน้อยๆ เต็มกระติบคือเก่าอ้าย
เขาจะดูนะ
เรียบร้อย ตำบักแตงต่อเนาะบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวล้างมือก่อน
ตำบักแตงต่อเลยพี่น้อง แซ่บๆ มื้อนี้คึดอยาก ใส่กะปูพร้อมเด้อว่ะ ปูดอง ปูนา นี่บักกอกหนึ่งหน่วย พ่อใหญ่อ้วนตำบักแตง ทางนี้ก็ทอดปลาเค็มพี่น้อง
เดี๋ยวเข้าโทรไปลงซื้อ
เอ้า น้ำมันทันได้ฮ้อน น้ำมันทันได้ฮ้อน ฟ้าวเอาลงก่อน วัยรุ่นใจร้อน ทอดปลาเค็มกินกับข้าวเหนียวพี่น้อง ของโปรด ของโปรดใครเอ่ย ฮะ ของโปรดใคร
โปรดของอ้าย
<laughs> กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ มันเข้ากันนะอ้ายเนาะ
คน
กินตลบอบอวนอีกแล้ว
หอมจุงเบย
ทอดสามตัวพอได้เนาะ กินบ่หมดดอก
โอ้โห
ทอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย พ่อใหญ่อ้วนก็ตำพริกแล้วบ่
ตำอะ
ตำบักแตงมาเลยพี่น้อง ส่ำนี้ก็อร่อยหรูหรา หรูหราที่สุดแล้ว กินยามใดก็แซ่บ
กับข้าวของคนบ้านๆ อย่างเฮาครับ
โอ้ เดี๋ยวมืดๆ แท้อ้าย ปูนาดองนี่หอมนะอ้ายเนาะ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศกินตำบักแตง ซุมื้อกินตำบักหุ่ง ใส่อะไรอีกสิ
ผงนัว
หอมปลาเค็ม เจ้านี่บ่เค็มมากนะอ้ายเนาะ
อร่อย ปลาเค็มเจ้านี่อร่อย ตามด้วย
น้ำอร่อย น้ำปลาร้านัว น้ำปลาแดก
น้ำพอก่อน
พอ ตำบักแตง ใส่มะแตงลงไป ใส่บักเขือนำใหญ่
นะ
พ่อใหญ่อ้วนเป็นมือสั่นๆ มาเนี่ย เป็นจั่งใดน้อ สิพากินข้าวคือมือสั่นๆ เสียงตำนี่ หอม ใจนี่อยากปั้นข้าวนี่ กินกับปลาอันนี้แล้ว สามตัวนี่พี่น้อง คนละตัว อีกตัวหนึ่งนี่ให้เพื่อนๆ นะคะเนาะ มากินนำกัน
อ๋อ เรียบร้อย
ชิมยัง ชิมก่อน
โอ้ ฝีมือระดับนี้นะ บ่ต้องชิมหรอก
ไหน กดเลย ป๊าด สีสัน เปิดร้านได้เลยเนี่ย เปิดร้านขายตำบักหุ่ง พ่อใหญ่อ้วนตำบักหุ่งแซ่บ ตำบักแตงแซ่บ แซ่บสุดตำ
คนเหนือเฮ็ดหยังก็แซ่บ
ว่าแต่ย่องนะ คันบ่ย่องนี่บ่ได้กิน มาพี่น้อง กินข้าวนำพากินพาแอ่วนะคะเนาะ เปิดกล่องข้าวแหน่อ้าย
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมีหยังมาฝากบอกพี่น้องที่ว่าไผยังบ่ได้ฉีดวัคซีนนะครับเนาะ ถ้าหากว่าจะไปฉีดก็ไปที่โรงพยาบาลที่เฮาอยู่ได้เลยนะครับเนาะ ในเขตที่เฮาอยู่ ไปแจ้งเขาได้เลยครับ ตอนนี้วัคซีนเขาค่อนข้างจะมีนะ มีพร้อมนะ
ฉีด เวลาเฮาไปนั่นไปนี่สิได้สะดวกสบายเนาะ
แม่นๆ เวลาเฮาเดินทางไปต่างจังหวัดกา ไปในสถานที่ท่องเที่ยว บางที่เขาบ่หื้อเข้านะครับ เวลาบ่ได้ฉีดวัคซีนครบสองเข็ม ฝากพี่น้องด้วยนะครับเนาะ เผื่อใผจะไปแอ่ว ไปแอ่วหั้นแอ่วนี่อย่างเงี้ย ต้องศึกษาให้ดี เพราะบางที่ถ้าหากบ่ฉีดวัคซีนเขาบ่หื้อเข้าเด้อครับ
ต้องเช็คเบิ่งดีๆ นะคะเนาะ เบอร์ปั้น
โอ้โห มันตัวหน้ามันตัวนี้เนี่ย
มาพี่น้อง แซ่บๆ นำพากินพาแอ่วค่ะ
โอเค กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะคะเนาะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สิไปเที่ยวทางไหน เดินทางไปทางไหนก็ขอให้พี่น้องเพื่อนๆ ปลอดภัยสุผู้สุคนนะคะเนาะ ฉีดวัคซีนให้ครบแล้วก็ไปนั่นไปนี่ก็สิได้สะดวกสบายเนาะค่ะเนาะ อุ้ย อีหยังอีกน่ะ โอ้โห โอ้โห หน่อยหนึ่งก็เอา โอเคค่ะ แซ่บๆ นำพากินพาแอ่วนะคะเนาะ ตำบักแตง นึ่งข้าว ปลาเค็ม ปลาแห้งทอดนะคะเนาะ ปลาขี้โกะ ปลาจิกโก สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ